สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมนะคะ เดี๋ยวย่าหนิงจะก้อยกุ้งนะคะ นี่กุ้งที่ล้างเสร็จแล้ว นี่ป้ากุ้งสวยๆ
อ่ะไปก้อยกุ้งเหรอวะไม่มีก้อยกุ้ง
นี่ข่อยกำลังว่าสิก้อยกุ้ง
ยังบ่ได้เฮ็ดเลย
โอ้ยก้อยบ่คือป่าตรงครัวแบบนี้
เอาบ่
จะไปก้อยนะมันตายขะลอขะแหลวแล้วมันจะเป็นจะกิน
มันสดอยู่เด้
โอ้ยสดสิได้มันเหลือไอ้แม่ครัวใส่เกลือแล้วแบบ
คั่วเอาบ่ มา
มาใส่ครัวสักหน่อย
มาคั่วแม่ข่อยว่าสิข่อยสิคั่วให้
กุ้งมันมีกล่องไหม เออกระโดงกระเด้งอยู่ตัวเนาะอันนี้มัน
นี้มี
อืม
กล้องนี้ก็มีอยู่
คั่วกุ้งให้ป้ากิน
คนละมุมเอา
อืม
ก็ ตอนนี้กำลังถึงตอนลุงพลตั้งไข่
ลุงพลตั้งไข่
อืม
โอ้
แกลุก
วันแรกวันแรก
แกลุก
โอ้
วันแรก ถ้าเขาเก็บเอาไว้แบบเป็นความทรงจำของเรา
เออ
ลุงบอกอยู่นะเมื่อวานนี้ขับรถกลับไปกับลุง ถ้ามีโอกาสทำข้างหน้า ก็วางแผนดีๆว่าเรื่องรองเท้า ให้ใส่รองเท้าแตะเดินกันตั้งแต่แรกเลยเพราะว่ารองเท้าผ้าใบเล็บออกหมด
ใช่ ใช่อืม
ยังมีครั้งหน้าอีกเหรอป่ะ
ลุงคุยกับป้าอย่างนั้นนะ
มี
โอ้โห
มี ลุงมี
มีแน่นอน
สุดยอดนะครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงพลป้าแตนแฟมิลี่นะคะ
แกคุยกับพี่ไว้ว่า ถ้าคดีเนี้ยหลุดอ่ะอยู่ยกฟ้องชั้นต้นเนี่ยเดินอีกนะ
อืม อืม
อ๋อ
แต่เป้าหมายครั้งเนี้ย
จ้ะ
จะเดินไปที่ แกจะไป
อ๋อ
หัวห้าก่อน
เออ
นี่ครับละไว้ในฐานที่เข้าใจครับผม
เออเออเออ
รอก่อนนะครับ
จ้ะ
อย่าบอกว่าไปพระธาตุวันเกิดอ่ะ
อืม <laughs> รู้ได้ไงวะ
ฮะ
รู้ได้ไงวะ
เอาเดามาแล้วเนี่ย
โอ
ที่ป้าคำที่
โอ้โ
้
ป้าจะพูดก็คือว่าโน่นเลยนะพระธาตุวันเกิดพระธาตุไอ้
ห
อืม
น่ะ
เออ
โอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยว
ป้าต้องซื้อหวยแล้วแหละ
ห่าง เป็นเดือนเลยนะ2 เดือนถึงไหมเนี่ย
เออขนาดนั้นบ่ป้า
ไม่ให้เกือบ1,000 กิโลนึงบอก
ป้า
โอ้
กี่กิโลถ้าไปนนท์เชียงใหม่
ที่อีสานก็มี
อ๋อเหรอ
อืม
อ๋อมีตรงไหนวะเนี่ยเขา
อืม
ตกใจไปเลย
จำลองมาเหรอ
นะ
เออ
พันกิโลตกใจไปเลย
ตกใจไปเลยทั้ง
เต๋อบอกว่า
200 โลเตอร์ก็แย่แล้ว
เต๋อบอกว่ามันต้องหัดขับรถแล้ว
เออ
ไอ้เตอร์ยังขับรถไม่เป็นเหรอ
มันขับเกียร์ออโต้ไม่เป็น
เบรกลากยิ้มอยู่นั้น โอ้บอกเตอร์พี่เอาเองดีกว่า
มันไม่เหมือนวิวไงวิวขับทุกคันอ่ะ
ไม่ผมขับ เกียร์กระปุกเป็นแต่ว่าขับเกียร์ออโต้ไม่เป็น
มันขับเกียร์ออโต้ไม่เป็น
แล้วเขา
อ๋อ
เบ
บอกทำไม
เบรกมันนิ่มกว่ากัน
มีคนบอกว่า
ว่า
ขับเกียร์กระปุกไปแล้วเกียร์โต้สบายมากอ่ะ
ใช่ค่ะเกียร์ออโต้สบายมาก
สัมผัสขาขายังสัมผัสไม่ได้
ค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าขามัน
เพิ่งจับวันแรกเลยวันนั้นนะ
วันแรกเลยบอก
ใช่
แกนั่งดูคลิปแล้วแกก็ยิ้มอยู่ปลายนา อยู่ปลายนาคนเดียวทุกคน แกนั่งดูคลิปที่แกเดินไงแกก็นั่งยิ้มอยู่คนเดียว
สงสัย อืม
อยู่ปลายนา
เดี๋ยวเอาช็อตฮาลงเลยวันนี้
ฟักทองที่สวนคุณเหน่งนะป้าออกลูกดกเลย
อืม ฟักทองสวนพี่เน่ง
เออ
ป้าน่าสงสารมันจังเลยเนี่ย
ทำไมอ่ะ
แต่ว่าจะโตหน่อยโตไม่ได้เลย
เอามันมีเยอะป่ะป้า
เอามานึ่งก่อนแล้ว ดูแล้วเนี่ย ลูกแค่นี้เนี่ยเอามานึ่งแล้วเนี่ย
อุ้ยมันมีเยอะ
ป้า
กะว่าจะโตไม่ได้โตแล้วมันบอก
มีอะไร
แล้วปลูกมันทำไมได้ปลูกไม่ให้โตมันบอก
เออ กินทั้งโตทั้งเล็กป้า
มี FC ครับคอมเมนต์เยอะมากเลยอยากให้หลานบางคนไปด้วยจัง
ต้องไปแล้วเป็นช่วงปิดเทอมอ่ะ
ไปนั่งเรือเลยแบบพี่เมื่อวานเนี้ย
อืม
พี่เขาคอมเมนต์เยอะมาก
อืม
ถ้าน้องๆไปคงสนุกเนาะ
ใช่
บอสทำไมไม่เอาหลานมาด้วย
ใช่ ค่อยเห็นค่อยก็จนอยากไป
ไม่หรอกเมื่อวานนี้เราจากท่าพนมมาโค้งมาทางโน้นเราไม่มาทางนี้
อืม
มันก็เรียกว่าไหลยาวไปเลยเนาะ
ถ้าไปก็จะ ถ้าไปก็จะเอาหลานไปด้วยใช่ค่อยอยากจะเอาหลานค่อยไปด้วยเหมือนกัน
มันก็จะมี ช่วงปิดเทอมอยู่ ปิดเทอมแบบพาคน
ไปใต้เลยป่ะ
เที่ยวหน่อย
อ่า พาเด็ก
เพราะว่า มันปิดเทอม
เออ
โอ้
ไง
เออป้าพาเด็กๆ
จะพาไปล่อง
โอ
ไป
ใต้
จะได้เอาห้ลานไปด้วยหน่อย
น้องนาเดียก็คงจะดีใจใหญ่เลยจะได้ไป
เออน้องนะจาก็ยังจะไป
ลุงแกบอกว่าแกอยากไปเกาะช้าง
กับน้องวิว จะได้ไปกับน้องวิว
ฮะเกาะช้างเป็นไงอ่ะ
แกอยากไปทะเลใต้เกาะช้างฝั่งนู้น
สวยได้เกาะช้าง
อ๋อ
แล้วค่อยแกคุยค่อยอยู่รอ
ครั้งก่อนที่เราจะไปเรามีชื่อเกาะช้างไหมช่วงน้ำสวยๆเหรอที่ยูบอก
นั่นแหละเกาะ นั่นแหละเกาะช้างเกาะเสม็ดแล้วพวกนู้นน่ะ
โอ้
ทางระยองทางจันทร์นู้นน่ะ นู้นแถวนู้น
อืม
กับข้าวนะคะ
เพราะใต้ลงไปมาแล้ว
ป้ากินง่ายนะคะ
อืม
พัทยาไปมาแล้ว
แค่มีลวกผักนะคะ
อืม
แล้วก็ไปมาแล้วแกอยากไปทางฝั่งนู้นมั่ง
แล้วก็มีกุ้ง
แล้วช้างอยู่ทางไหนต้นออกเหรอ
ป่นปลาแจ่วปลาร้า
เกาะช้างก็อยู่ทางพระพิชัยนะ
เหรอ
ระยองแถวนู้นนะ
อืม
แถวนู้น
ภูเก็ตก็สวยป้า ค่อยไปอยู่มาแล้ว
อืมไปอยู่มาแล้วอ๋อ
เราไปกระบี่นะภูเก็ต
เอ้ย
แล้วไปใกล้เราไปใกล้กระบี่นะ
อืม
กระบี่
ใช่
กระบี่ก็สวย
เออ
ขับรถเหนื่อย
ไปที่ลอยน้ำนี่แหละ
ไปทะเลที่สวยสุดคือ เกาะช้าง
อ๋อ
ช้างใช่ไหม แล้วปิดเทอม
พี่เธอมาหลานไป
อ๋อเกาะช้างอยู่จังหวัดไหน
อยู่ระยองตราดนี่นะมะ หนูเกาะช้างอยู่จังหวัดอะไรอย่าง
เกาะช้างอยู่ชลบุรีชลบุรี
ชนอีหยางอยู่ตราดอยู่ตราดระยองนี่แหละ
นั่นเหรอ น่าจะตราด
นะ
โอ้ก็ไม่ไกลเนาะ
รองเท้าหัวหน้าได้ซื้อบ่ นั่นเนี่ยกูบอกแล้ว
เตรียมตัว
นี่ ยิ้มแล้ว
<laughs> เห็นเลยหนู
ยิ้ม
แต่กูกัน
งานเข้าแล้วงานเข้าแล้ว
ไว้แล้วแหละ
เดี๋ยว
กูก็เลยพี่ก็เลยสั่งให้กูจิมซื้อมา
แสดงว่าไปซื้อมาแล้ว
อ๋อ
ถ้ารอเจ้าคงดูก็ลืมไม่แน่
แต่ป้าบอกค่อยว่าให้จอดพากินข้าวเขายังพาเลยมาเลย
อืม
อืม
เออ
นั่งคิดเพลินไง
แต่เนี่ยดูเขาเอาบางทำให้ค่อยเนี่ย
มันจะไปอัดเพลงมันก็ขึ้นแต่กับเพลงกับเพลงอ่ะ
ไปเลย
เออ
เฮ้ย
ไปเมื่อไหร่
เอาวันไหนนะ
ป้า
ไม่ไหวแล้วนุ
เอาวันไหน เอาวันไหน
ฮะ
ไปไหนไปไหน
เอาไป
อันไหน
ไปออนเพลงวันไหน
เอาวันไหน
วันที่11
11นะ
11
โอ้โห
11 วันเสาร์เนี่ย
อ๋อ
วันเสาร์
โอ้
วันเสาร์
มันกะอัดมา
ทำไม
มึงไปทำไมวันเสาร์วันเสาร์พี่พาพี่ยูไปปูอือลือ
11 14
พลาดแล้ว
โอ้
ไม่ถ้าจะไปสกลนะเขา ว่างแต่ตอน5 โมงเย็นขึ้นไปไง
เย็น เออ
เพิ่นมี2สาขาเพิ่นมาเปิดอยู่วาริศอีกสาขาหนึ่ง
เออ
เพิ่นจะอยู่เสาร์อาทิตย์
อืม
ทั้งวัน
อ๋อ
ฝากมาด้วยได้ไหม
FC ครับ บ่าวนุนะครับกำลังจะเข้าห้องอัด FC ครับนะ
อือหื
โอ้
โชว์ก่อนไหม
อ
เอาเท่านี้เอาเท่านี้
เออโชว์หน่อย
เดี๋ยวไปรอฟังในช่องบ่าวนุนะ
ไม่
โอ้
ครับ
โอ
ไม่ก็ป้ากินข้าวก็ถือว่ากินในร้าน
้ ย
เออ
อาหารบ่าวนุก็ร้องเพลงไปด้วย teaser นิดนึง teaser นิดนึง
เดี๋ยวแป๊บนึง
ปูจ้า
มันก็จะมาเปิดวันวาเลนไทน์
โอ
เหรอ
ให้ปู่
ไม่รู้
้
ฟัง
ว่าจะทันหรือเปล่า
ตาเปแดง
ทัน
นอนน้อย
เล่นน้ำเมื่อวานนี้ไง
นอนน้อยจะนอนนะ
นอนน้อย
มันน้อยเมื่อคืนป้ากลับมันยังไม่มาเลย
ไม่เอาละท่อนดิ
ถ้ามันหายไปไหน
เอาอะไรสักท่อน
ปูจ้า
เดี๋ยวค่อยทำอันนี้ก่อน
โอเค
มันทำแล้ว
เพิ่งคลิปเดียวนี่ ตัวเองตั้งหลายคลิปแล้วนะ
โอเคดีครับคลิปต่อไปครับเรามาฟังบานุนะครับร้องเพลงดีครับคลิปนี้ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ
โอ้โห
จะ9 ทีแล้วนี่
โอ้
ไปแล้วบอสไปก่อนใครเลย
ไปอยู่นี่แหละ
ยอด
โอ้ยขี้อ้อน
นี่นะครับข่าวดีนะครับคือวันที่ 9เป็นหรอทุก
11 11
โอ้
วันที่9น่ะสิไปเฮ็ดรอก่อน
รอ
อ๋อ
จะไปเสริมรอ
จะไปรอก่อนนะครับวันที่ 11นะครับจะเข้าห้องอัดนะครับผม
แล้ว จ้ะ
รออยู่แล้ว
ต่อไปถ้า
ติดตามด้วยนะครับ
บ่าวนุ
ของบ่าว
ดังแล้วก็
พี่ก้าวจะไปเสริมหล่อ
โอ้โห
บ่าวนุจะไป
เนาะ
ถือมีดหมอนะคะทุกคน
น่าจะเข็มครับว่า
เข้มบ่เฮ็ดบ่หัวเขียวเฮ็ดบ่
หัวแขวกับเบิ้งนั้น
ยังคือหัวแขววะ
เด้หัวหัวแขว
เลยดิ
เออ
ยังก็เข้าบ้านนั่นต้องใส่โทรศัพท์มักแอปเปิล
เออ
เออต้องขับรถ PCX
เออ
ใส่โทรศัพท์บักแอปเปิล
เออ
มีหัวอ้อมแขวคุณบ่เขาจังสิมักนะ
โอ้ย
ป้ายิ้มเลย
ไม่มันเป็นแคปชั่นไงในเฟซไง
แคปชั่นแคปชั่นในเฟซ
หัวอ้อมแขว
เอากันเนี้ยเจ้ากระเบิงแน่น่ะ
นะ
คือหัวว่าสั่นหัวอ้อมแขว
อ๋ออันนี้คือใครไม่หัวอ้อมแขวยังไม่ลูกไม่ผัวแล้วไม่ผัวไม่เมีย
เนียน
การันตีว่าฉันมีคู่แล้วโดยการ
แล้ว
โดยการมีหัวอ้อมแขวคือมีคู่แล้ว
เพราะมันทำอะไรได้มากไม่ได้ไงทำมากไม่ได้ไง เข้าใจไหม
นะคะไปก็มีหัวอ้อมแขววะ
เอามีหัวออมแขวก็เฮ็ดหยังหลายไม่ได้ไง
แม่นบ่
ป้าว่า
คลิปนี้ก็
เรื่องแขว
ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่อยนี่แห้งเป็นตะไปเห็นจะเบิ่งแน่นี่